ก็ ในความเป็นชาลอตนะคะเขาก็จะมีความโกะความ ทะเลนอะไรของเขาอยู่แล้วที่ทำให้สไมลี่หรือว่าแฟนคลับของเขาเนี่ย ตกหลุมรักเขา แล้วก็ แฟนคลับหลายๆคนรวมถึงแฟนคลับ EngLot ที่ อยู่ด้วยกันมาจะ 3 ปีแล้ว เชื่อว่าทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความน่ารัก แล้วก็ความสดใส energy ของชาลอตที่ส่งมอบให้กับทุกๆคนนะคะ ส่วนตัวพี่ฟ้าเองก็จริงๆไม่มีอะไรที่เป็นห่วงหรอก เพราะว่าในวัยของเขาก็ให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตไปในเส้นทางของเขาไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การงานความรักหรือการใช้ชีวิตไปตรงไหนก็แล้วแต่ ก็จะเป็นพี่สาวที่ support อยู่ตรงนี้ คอยให้คำแนะนำคอยเป็นพี่อ้อยพี่ชอตคอยเป็นครู คอยเป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนที่มองดูเขาแบบเติบโตไปในเส้นทางที่เขาอยากจะเป็น แล้วพี่เชื่อว่าพี่รู้ลึกๆในใจอยู่แล้วว่าความฝันของชาลอตชาลอตอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร อยากใช้ชีวิตแบบไหน ก็ให้หนูมีความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจ ความอดทนที่สำคัญคือ ความอดทนแล้วก็สติ แล้ววันหนึ่งชาลอตจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ชาลอตอยากใช้ ซึ่งพี่ก็จะยังอยู่ตรงนี้เสมอ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอค่ะ